ฉลากติดข้างยางมีไว้ทำไมมีไปเพื่ออะไร วันนี้ เจ พี ที จะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากช่อง เจ พี ที นะครับวันนี้นะเราจะมาทำนะครับคอนเทนต์นะเกี่ยวกับสติกเกอร์นะครับที่มีอยู่มาในปัจจุบันนะครับ ว่ามันมีความหมายยังไงนะ แล้วก็ทำไมมันถึงมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปชมกันได้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้สติกเกอร์รูปแบบใหม่ที่เราเห็นกันอยู่ในนี้นะครับหรือว่าด้านนี้ก็ได้เนาะ มันเป็นนะครับมาตรฐานมาจากยุโรปนะครับ ซึ่งยุโรปเนี่ยครับเขาต้องการเรื่องการของสิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมถึง เเรื่องของผู้บริโภคด้วยนะครับ ว่าควรจะได้รับข้อมูลแบบง่าย ๆนะครับ โดยเขามีเกณฑ์วัดอยู่ประมาณ สาม ตัวหลักๆนะครับ หลักๆเนาะแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเนี่ยครับเขาที่ยุโรปเนี่ยเขาใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับ ก็ถือว่านานพอทีเดียวเนาะเราเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ ถ้าคุณจะเห็นเนี่ยอ่ะเราดูไหนดี ดูนี้ก่อนก็ได้นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ครับอ่ะดูดูนี้ดูตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรูป ถังน้ำมัน ซึ่งตัวนี้มันบอกถึงอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับมันบอกถึง ประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งถ้าคุณนะครับ ก็แปลความว่าถ้าคุณอยู่ตรง A เนี่ย ก็ถือว่าดีสุดคือประหยัดน้ำมันที่สุดนั่นแหละ แล้วก็ G ก็คือแย่ที่สุดนะครับ ดังนั้นนะ ถ้าเวลาคุณเปรียบเทียบก็ดูง่ายๆว่าตัวไหนประหยัดน้ำมันก็ดูที่สีตรงนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่ง A ไปถึง G เนี่ย ห่างกันถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูฉลากตัวแรกก็ได้ว่าตัวยางไหนประหยัดน้ำมันก็ดูที่ตรงนี้ได้ก่อนเลยนะ สำหรับตัวที่สองนะครับก็คือตัวนี้เลย จะเห็นว่ายางนะครับจะมีรูปฝน ลงมา หลักๆคือตัวนี้นะครับเป็นการยึดเกาะถนนบนถนนเปียกนะครับ โดยนะครับเขาจะทดสอบโดยการที่เอารถนะครับวิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมาทดสอบกันนะครับว่าเบรกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเหินมันจะถลายได้ขนาดไหนเนาะซึ่งเขาก็แบ่งออกเป็นเกรด A ถึง G เหมือนกันนะครับ เท่าที่ดูเห็นไหมเอ่ย ฉะนั้นนะ A คือดีสุดเหมือนกันนะครับ แล้ว G ก็คือแย่ที่สุดเหมือนกันนะครับ โดยโดยแต่ละอันนะครับจะมีความห่างกันประมาณ สาม เมตร ในเวลาสมมุติว่า A เบรกได้ จึกเลย B ก็จะห่างอีก สาม เมตรนะครับในถนนเปียกก็ลงมาเรื่อยๆจนถึง G นะครับ ดังนั้นนะถ้าใครอยากรู้ว่ามันรีดน้ำดีไม่ดีก็ดูตัวนี้ได้เลยนะ ตัวที่สามนะครับ นี่ก็คือด้านนี้เลย จะเป็นรูปยางแล้วมีรูป ลำโพงเห็นไหมเอ่ย แล้วมีตัว เจ็ดสิบสองเนี่ย ดี บี นะครับ ดี บี เนี่ยแปลว่าเดซิเบลนะครับเดซิเบลคือเป็นหน่วยวัดของเสียงนะครับ ดังนั้นนะครับค่าตัวนี้ถึงจะบอกเลยนะครับว่าเสียงที่เวลาเราขับในความเร็วเนี่ยครับมันดังขนาดไหนในภายนอกนะ เพราะภายในเราไม่ได้ยินอยู่แล้วเนาะซึ่งค่าตัวนี้นะครับควรจะต่ำกว่า แปดสิบ เดซิเบล เพราะหูของคนเนี่ยครับ จะถ้าได้รับฟังเสียงดังเกิน แปดสิบ เดซิเบลขึ้นไปนะครับ จะทำให้เรานะครับได้รับผลกระทบจากหูได้นะครับ ดังนั้นนะครับ บอกอะไรได้อีกบอกได้ว่ายางอันนี้มันเงียบขนาดไหน ถ้าตัวนี้ยิ่งต่ำยิ่งเงียบ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ายางตัวนี้เงียบไหมไม่เงียบไหมวัดจากตัวนี้ได้เลยนะ แต่มีอีกฉลากตัวหนึ่งนะครับเป็นเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันเนาะก็คือเขาจะบอกว่า tire แปลว่ายางนะครับส่วนคลาสก็แปลว่าชั้นเนาะเขาจะมี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะครับ ซี หนึ่ง ก็คือรถ เก๋งกระบะทั่วไปนะครับส่วนตัวนี้เป็น ซี สอง คือเป็นยางรถกระบะในเชิงพาณิชย์ก็คือบรรทุกของกระบะนั่นแหละครับส่วน ซี สาม ก็คือเป็นยางบรรทุกจริงจังเลยนะครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายในฉลากที่มันมีมาทั้งหมดนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครอ่านยังไม่เป็นหรือยังไม่เคยมีความรู้นี้มาก่อนก็อ่านกันเป็นแล้วใช่ไหมล่ะ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับก็สามารถทักเรามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลงลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะรวมถึงเบอร์โทรนะครับถ้าใครสนใจยางหรือความรู้เกี่ยวกับยางหรือเกี่ยวกับช่วงล่างก็ทักเรามาได้เลยนะครับเรายินดีตอบให้ทุกคำถามเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย